เอาแต่กล้องถ่ายรูปอยู่นี่ดูดูเล่นโทรศัพท์นั่นแหละ
ถ่ายรูปจากโลตัสลงมาแล้ว สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วโลตัสโลตัส สองร้อย
เออทางนู้นครับทางสีขอทางนู้นทางสีขอทางนู้น
เมื่อกี้นี้ฉีดยาชาเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวชาแล้วนะครับ
พอแล้ว
โอเค ยังได้อีก
เอาเดินครับเดิน
Let's go. See you.
ของกระเป๋าผม กระเป๋าใบนั้นเชื่อไหมอาจารย์เงินเดือนผมทั้งเดือนเลย ผมก็ให้มัน
แว่นแว่นสายตาให้ตรง แว่นสายตาให้ตรงอาจารย์บอก
มากินแตงโมก่อนนะครับพี่
เอาเลยครับเลย
อืม
อื
ทางนู้นเลยค่ะอาจารย์ทางนู้นค่ะ
ม
ทางนู้นค่ะน้ำปั่นนู้น service ค่ะ
แตงโมเลยค่ะ
เอาเลยครับ
เป็นแค่สายตาให้ตรง
โอเค
เดี๋ยวจะไปที่โรงแรมต่อเลย